สวมใส่เครื่องแบบ ปฏิบัติตัวให้มันเหมาะสม กับเครื่องแบบที่สวมใส่ หลังจากนี้ ให้หัวหน้ากองร้อย เชิญธงเก็บและกล่าวคำปฏิญาณ ก่อนออกนอกหน่วย เชิญ
กองร้อยนายที่หนึ่ง กองพันนายที่หนึ่ง แถว ตรง แสดงความเคารพธงประจำกองร้อย ตรงหน้า หยัด เตรียมตัวกล่าวคำปฏิญาณ ตรงหน้า ปฏิญาณ กระผม